สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 20 เดือน 7 ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มา รีวิวเปิดขายสินค้าครับผมนี่ก็เป็น สินค้าใหม่ๆ ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้ครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันเลยครับผมนี่ก็เป็น คลื่นแขวน 41 บ่วงครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวสิพามาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน นี่ครับ สิมีสองแบบครับผมคลื่นแขวนแบบหมุนได้สิมีแบบ พันหลอด นี่ฮะแล้วก็แบบเชื่อมหลอดครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียด พร้อมกันเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแบบเชื่อมหลอดครับผมทอหดก็เป็นคลื่นแขวนแบบหมุนได้ ส่วนอีกชุดนี่ฮะ ก็เป็น คลื่นแขวนแบบพันหลอดครับผมมีสองแบบ เนี่ยหมุนได้ทั้งสองชุดครับผม นี่ก็เป็นชุดละ 41 บ่วง นะครับเป็นคลื่นแขวนชุดละ 41 บ่วง เดี๋ยวมาชมราคากันเลยครับผม นี่ครับ คลื่นแขวน 41 บ่วง แบบหมุนได้พร้อมรังเก็บ แถมกระดิ่ง 2 อันรวมส่ง เบ็ดเสร็จแล้ว 400 บาทครับผม เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับผม นี่คือ 1 ชุดนี้ 400 บาทครับผมนี่ครับ มี 2 แบบครับผม มีแบบ เนี่ยเชื่อมหลอด กับแบบพันหลอดครับผม รายละเอียดสินค้าเนื้องานก็อยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผม ความละเอียดความชัดเจน นะครับ เป็นห่วงทองเหลือง สายหนาสาย PE ครับผม นี่ครับ ส่วนท่านที่ นี่ฮะตามหาคลื่นแขวนดังนกกวักอะทักเข้ามาได้ครับผมถ้าสนใจอุปกรณ์ ก็มี ชุดพร้อมต่อแล้วก็เปิดขายแยกชิ้นครับผม ส่วนครบชุดก็ พร้อมต่อก็1,100 บาทรวมส่ง บริการเก็บปลายทางอีก 100 บาทครับผมเบ็ดเสร็จแล้วก็รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 1,200 บาท นะครับชุดดักนกกวัก นี่ครับคลื่นแขวนมีพร้อมจัดส่งครับผมเนี่ยอยู่ข้างหน้าท่านนี้ มีหลายชุดครับผม สำหรับสินค้าในวันที่ 20 เดือน 7 ปี 63 นี่ฮะ หลักๆแล้วทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็เปิดขายสินค้าตามวันที่ครับผม นะรีวิวสินค้าใหม่ๆให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับผม นี่ครับ นี่บ่ว่าสิเป็นคลื่นผีเสื้อนะฮะลำโพง memory สำหรับลูกค้าที่เนี่ยขาดเหลือสิ่งใดก็ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ครับรายละเอียด ท่านที่อยากเห็นเองอ่ะสินค้าก็มี หลายแบบครับผมมีบริการทุกอย่างครับผมว่าสิเป็นชุดทำคลื่นเป็นเอ็นหรือว่า รังเก็บกับเปิดขายอยู่ที่3อัน100บาทครับผม10อันก็300บาทค่าจัดส่งด่วนก็60บาทครับ นี่ครับผม เป็น รายละเอียดหุ่นยางนกกวักที่ นำมาเปิดขายให้กันในวันที่ 20 เดือน 7 ปี 63 ครับผม ก็เป็น รายละเอียดสั้นๆครับผมสำหรับวันที่ 20 ก็ฝาก พี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านบอกต่อๆนะครับผมก็ขอฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ